สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในบทที่ สี่ บทสุดท้ายแล้วของหลักสูตรการเสริมสร้างวัฒนธรรมชุมชนดิจิทัล ในบทที่ สี่ นี้เราจะมากล่าวถึงในเรื่องของการแลกเปลี่ยนและการเรียนรู้ระหว่างชุมชนค่ะ เรามาดูความหมายก่อนนะคะ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้คือการที่กลุ่มคนที่มีความสนใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งร่วมกัน มารวมตัวกัน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยความสมัครใจนะคะ เพื่อที่จะร่วมสร้างความเข้าใจ หรือพัฒนาแนวปฏิบัติในเรื่องนั้นๆ ซึ่งองค์ประกอบหลักๆของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จะมีอยู่ สาม องค์ประกอบได้แก่ คน สถานที่ สิ่งอำนวยความสะดวก เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าองค์ประกอบ สาม ส่วนนี้จะเป็นยังไง องค์ประกอบหลักในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สาม ส่วนก็คือคน สถานที่ และสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ในส่วนของคนนี้ถือเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ เพราะเป็นแหล่งศูนย์รวมของความรู้ที่สมควรนำออกมาแบ่งปันเป็นอย่างยิ่ง โดยที่ควรจะเป็นคนที่มีความรู้จากการปฏิบัติจริง และอยากจะมาแบ่งปันและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยความเต็มใจค่ะ สอง สถานที่และบรรยากาศ เป็นองค์ประกอบอีกองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญเช่นกัน ที่จะช่วยทำให้การแลกเปลี่ยนเรียนรู้มีชีวิตชีวาและก็มีความน่าสนใจ เพราะสถานที่และบรรยากาศที่ดีจะทำให้เรารู้สึกสบายๆผ่อนคลายนะคะ จะทำให้คนเหล่านั้นมาเจอมาพูดคุย ปรึกษาวิเคราะห์ปัญหาต่างๆ หรือมาแบ่งปัน หรือมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันอย่างสบายใจ สาม สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เป็นองค์ประกอบอีกหนึ่ง เป็นองค์ประกอบที่สำคัญเช่นกันค่ะ ที่จะช่วยแบ่งปันและแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกิดได้ง่ายและก็สะดวกขึ้น เช่น กระดานสำหรับเขียนคอมพิวเตอร์สำหรับสรุปและก็จัดเก็บข้อมูลการแบ่งปันหรือส่งต่อข้อมูลจะช่วยในเรื่องของการอำนวยความสะดวกต่างๆ ทีนี้การแลกเปลี่ยนและการเรียนรู้ระหว่างชุมชน การที่จะทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นั้นประสบความสำเร็จและใช้ประโยชน์ได้จริง ก็ควรที่จะคำนึงถึงปัจจัยสำคัญสำคัญของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ดังนี้นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วย หก ประการด้วยกัน ประการแรกก็คือกำหนดเป้าหมายและการแบ่งปันและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้ชัดเจนค่ะ และสัมพันธ์กับเป้าหมายทางธุรกิจหรือว่ากับเป้าหมายที่เราต้องการที่จะนำเสนอด้วยนะคะ ประเด็นที่สอง สร้างผู้นำที่เป็นแบบอย่างค่ะ สาม สร้างเครือข่ายของผู้ที่มีความรู้จากการปฏิบัติ สี่ กำหนดวิธีการแบ่งปันและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้เหมาะสมกับวัฒนธรรมขององค์กรนะคะ ประการที่ ห้า แบ่งปันและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่นำไปใช้ในงานประจำได้ด้วยนะแล้วก็ประเด็นสุดท้ายคือการสร้างแรงจูงใจที่จะสนับสนุนแบ่งปันและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ค่ะ สรุปได้ว่าการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่จะทำให้เกิดประสิทธิผลก็คือจะต้องประกอบไปด้วย สาม องค์ประกอบหลักด้วยกันก็คือคน สถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ รวมทั้งดำเนินการกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยพิจารณาจาก หก ปัจจัยหลักข้างต้นที่ได้กล่าวไป ด้วยการประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมเพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็เกิดประสิทธิผลอย่างแท้จริงค่ะ